สวัสดีคุณผู้ชมทาง The Standard นะครับผมพลวุฒิสงสกุล Content Creator The Standard ลงพื้นที่เกาะติดสถานการณ์เหตุระเบิด ที่โรงงานหมิงตี้เคมีคอลถนนกิ่งแก้ว ยี่สิบเอ็ด นะครับ ผ่านไปร่วม ยี่สิบ ชั่วโมงแล้ว สถานการณ์ยังไม่มีทีท่าว่าจะคลี่คลายจากวิกฤตนะครับ เพราะว่า แม้ว่าการแถลงข่าวล่าสุดจากทางศูนย์บัญชาการเหตุการณ์ที่มีผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสมุทรปราการเป็นประธาน จะปิดการแถลงข่าวลงไปแล้ว แล้วก็สรุปรายงานการแถลงข่าวในทิศทางที่ค่อนข้างจะเหมือนจะคลี่คลาย แต่ว่าจากการเกาะติดสถานการณ์รวมถึงภาพที่เห็นอยู่ข้างหลังนะครับ เราจะเห็นว่ามีกลุ่มควัน ยังพวยพุ่งขึ้นมาอย่างต่อเนื่อง แล้วก็มีแสง นะครับ เป็นแสงไฟแวบประกายขึ้นมาอย่างต่อเนื่อง ทีมงานได้ ข้อมูลนะครับจากการฟังวิทยุสื่อสารของเจ้าหน้าที่กู้ภัยนะครับ แล้วก็เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเนี่ย ตั้งแต่ช่วงเวลาสองทุ่ม สามทุ่มนะครับ แล้วก็เมื่อสักครู่ที่ผ่านมา เจ้าหน้าที่กู้ภัยมีการประสานงานให้เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องถอยออกจากพื้นที่เป็นระยะระยะนะครับ เพราะว่า ยังไม่สามารถที่จะควบคุมสถานการณ์ได้ แล้วก็ มีการปะทุหรือว่ามีเหตุเหมือนระเบิดเนี่ยเกิดขึ้นอยู่เป็นระยะระยะ นี่คือสถานการณ์ตอนนี้ณเวลาประมาณห้าทุ่มนะครับ ซึ่ง ยังไม่มีทีท่าว่าจะสามารถที่จะควบคุมเพลิง หรือว่าควบคุมสถานการณ์ออกขึ้นมาได้เลย คุณผู้ชมครับต้องย้อนไปว่านี่คือเหตุการณ์ การระเบิดขึ้นที่ค่อนข้างที่จะเป็นข่าวใหญ่ของวันนี้ แล้วก็เป็นเรื่องใหญ่ทีเดียวเชียว เพราะว่ากระทบกับคนหลายๆคน ตั้งแต่ตีสามที่เกิดเหตุการณ์เมื่อคืนนี้เนี่ย จะเห็นจากภาพข่าวมีบ้านเรือนประชาชนที่หลายคนเนี่ยนอนหลับอยู่ อย่างสบายใจนะครับ ก็เกิดเสียงระเบิดดังมากขึ้น เสียงระเบิดไม่ใช่มาพร้อมเสียงแต่ว่ามาพร้อมคลื่นระเบิดที่ เป็นแรงกระแทกให้บ้านเรือนเนี่ย เสียหายในวงกว้างหลายหลังคาเรือน เจ้าหน้าที่ทางปภเนี่ยมีการสรุปสถานการณ์นะครับว่ามีอะไรเสียหายบ้าง ก็ตรวจสอบเบื้องต้นเนี่ยปภรายงานนะครับ เมื่อช่วงประมาณช่วง ช่วงเย็นๆวันนี้เนี่ยพบบ้านเรือนเสียหาย เจ็ดสิบ หลังนะครับ รถยนต์ สิบห้า คันเสียหาย มีผู้ได้รับบาดเจ็บ ยี่สิบเก้า ราย แล้วก็เสียชีวิต หนึ่ง ราย ซึ่งต้องขอแสดงความเสียใจกับผู้เสียชีวิตที่เป็นอาสาสมัครกู้ภัยนะครับ อายุเพียง สิบเก้า ปีเท่านั้น จะเห็นได้ว่า จากเหตุการณ์ที่เริ่มต้นขึ้นเมื่อประมาณช่วงตีสามเมื่อคืนนี้ เรายังไม่มีข้อมูลนะฮะที่แน่ชัดว่าเกิดอะไรขึ้นรู้แต่ว่านี่คือเสียงระเบิดที่ดังมากแล้วก็มีเหตุไฟไหม้ที่ใหญ่มากและไม่สามารถที่จะควบคุมเพลิงได้โดยเร็ว ผ่านไป หลายชั่วโมงด้วยกันนะครับจึงมาทราบว่านี่คือการระเบิดของโรงงานหรือบริษัทที่ชื่อว่าหมิงตี้เคมีคอลหมิงตี้หมิงตี้เคมีคอลเนี่ยเป็นโรงงานที่ผลิต เม็ดโฟมพลาสติก โรงงานแห่งนี้เนี่ยมีสารเคมี ที่มีอันตรายนะครับอยู่สองชนิดด้วยกันที่เป็นหลักๆก็คือเพนเทนแล้วก็สารที่เรียกว่าสไตรีนโมโนเมอร์ สองสารนี้เป็นสารที่ติดไฟ แล้วก็ทำให้เกิดการระเบิดขึ้นได้ที่สำคัญก็คือเป็นสารที่เมื่อมีการเผาไหม้เนี่ย ก็จะเกิดมลพิษนะครับ ตัวของ อ่า ผู้จัดการ ต้องใช้คำว่าผู้จัดการโรงงานที่ ชื่อว่า ได้เดินทางเข้าไปให้ปากคำกับตำรวจ แล้วก็แจ้งข้อมูลกับตำรวจนะครับตำรวจก็เปิดเผยออกมา ว่าบริษัทเนี่ยมีวัตถุดิบที่เก็บไว้ใช้ผลิตเม็ดโฟมพลาสติก ก็คือมีสารเพนเทน หกสิบถึงเจ็ดสิบ ตันแล้วก็มีสารสไตรีน โมโนเมอร์ประมาณ หนึ่งพันหกร้อย ตันแล้วก็มีน้ำอีกสามร้อยตัน เจ้าเพนเทนกับสไตรีนเนี่ยนะครับคือสารอันตรายที่เห็นเปลว ควันสีดำพุ่งอยู่ขณะนี้แล้วก็ยังไม่สามารถที่จะจัดการควบคุมได้เลย รัศมี ของการกั้นพื้นที่เนี่ยนะครับเจ้าหน้าที่ทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทางศูนย์บังคับ บัญชาเหตุการณ์เนี่ยยังยืนยันกั้นรัศมีอยู่ที่ห้ากิโลเมตรแล้วก็ยังไม่อนุญาตให้ประชาชน ในพื้นที่ห้ากิโลเมตรเนี่ยกลับเข้ามาในบริเวณที่อยู่อาศัยส่วนรัศมีที่ไกลออกไปอยู่ในวงประมาณสิบกิโลเมตรเนี่ย ก็มีการปิดเส้นทางการจราจรเพื่อที่จะไม่ให้เข้ามาตัวทีมงานเนี่ยก็อยู่บริเวณรอบนอกนะฮะอาศัยหาพื้นที่ที่พอจะเห็นกลุ่มควันจากที่เกิดเหตุเนี่ยรายงานสดสถานการณ์ จะต้องย้อนไปนะครับว่าตั้งแต่เกิดเหตุมา ตั้งแต่ช่วง ช่วงเช้าเนี่ยเรายังไม่ทราบสถานการณ์ที่แน่ชัดจนสามารถที่จะรู้ข้อมูลมากขึ้นว่าโรงงานแห่งนี้เป็นที่เก็บสารเคมีอันตรายสองสารอย่างที่กล่าวไป ผลกระทบนอกจากจะเป็น ตัวความเสียหายที่เกิดจากควันที่เป็นสารพิษ ต่อมาก็เริ่มมีข้อมูลขึ้นเรื่อยๆว่าตัวสารพิษเนี้ย จะมีเอฟเฟกต์ตามมาหลายอย่างกรณีเช่นว่า ถ้าเกิดฝนตกขึ้นโดยอธิบดีกรมอุตุนิยมวิทยาเนี่ยก็ออกมาเตือนนะครับว่า ถ้าเกิดฝนตกขึ้นในช่วงเวลานี้ พื้นที่กรุงเทพมหานคร ปริมณฑลนครนายกและฉะเชิงเทราเขาแนะนำให้ประชาชนหลีกเลี่ยงที่จะอุปโภคและบริโภคน้ำฝนนะครับเพราะว่า สารเคมีนี้เมื่อลอยไปในอากาศและเมื่อฝนตกจะชะล้างสารเคมีนี้ลงมาเพราะฉะนั้นเป็นอันตรายอย่างยิ่งนะฮะ ที่จะที่จะเอาน้ำฝน ในช่วงเวลานี้ในพื้นที่ที่กรมอุตุประกาศเนี่ย อุปโภคบริโภคนี่คือผลกระทบที่หนึ่งที่ตามมาเรื่องน้ำฝน ผลกระทบต่อมาของสารเคมีนี้คือกลุ่มควันนะครับที่ลอยไปบริเวณโดยรอบรัศมีเนี่ยห้ากิโลเมตร เป็นกลุ่มควันที่ทางหน่วยงานราชการออกมายืนยันว่าห้ามให้ประชาชนในพื้นที่กลับเข้ามาเพราะว่าจะเป็นอันตรายต่อสุขภาพนะครับหากสูดดมเป็นเวลานาน แล้วก็ส่งผลกระทบ ต่อสุขภาพในระยะยาวด้วยถ้าในระยะสั้นเนี่ยถ้าสูดลมสูดดมเป็นเวลานานก็จะเกิดอาการวิงเวียนศีรษะแล้วก็อาจจะทำให้ถึงขั้นเสียชีวิตได้ถ้าได้ได้รับในปริมาณที่ที่มากเกินไป นะครับเราอาจจะอยู่ตรงนี้กันได้ไม่นานเพราะว่าเหมือนลมเนี่ยค่อนข้างเปลี่ยนทิศตัวลมเนี่ยเป็นอุปสรรคสำคัญนะครับในการที่จะควบคุมสถานการณ์ในช่วงต้นถ้าคุณผู้ชมติดตามข่าวจะเห็นว่ามีการใช้ เฮลิคอปเตอร์ ในการใช้โฟมต้องต้องเรียนว่าการดับดับสารเคมีเนี้ย ไม่ใช่ไฟปกติเพราะฉะนั้นไม่สามารถที่จะใช้น้ำได้น้ำไม่สามารถดับไฟที่เกิดจากสารเคมีได้วิธีการทางวิทยาศาสตร์ที่ทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเปิดเผยมาคือการใช้โฟม มาดับ คุมตรงสารเคมีนี้ไว้เพื่อที่จะควบคุมไม่ให้เพลิงลุกไหม้ต่อไปตัวโฟมนี้ได้รับการอนุเคราะห์หรือว่าสมทบบริจาคจาก หน่วยงานภาคเอกชนทั้งปตท.และ เอส ซี จี ผมได้ฟังวิทยุสื่อสาร ของกู้ภัยที่เกี่ยวข้องเนี่ย ก็มีการรายงานว่ามีการเติมโฟมเป็นระยะระยะนะครับในการควบคุมสถานการณ์แต่ว่าตอนแรกเนี่ยในเบื้องต้นที่ใช้เฮลิคอปเตอร์ในการโรยโฟมเนี่ย ตัวลม เป็นอุปสรรคอย่างมากในการกะทิศทางในการกำหนดให้โฟมเนี่ยลงไปในพื้นที่ที่ต้องการนะครับแล้วก็ สุดท้ายเนี่ยก็มีความจำเป็นที่จะต้อง เปลี่ยนเป็นใช้รถที่จะเติมน้ำโฟมเข้าไปดับไฟ แต่ถ้าติดตามจากคนที่เขาอยู่หน้างานนะครับผมก็ติดตามจากไลฟ์ของกู้ภัยแล้วก็จากวิทยุสื่อสารเนี่ย ก็จะเห็นว่ามีความยากลำบากมากในการเข้าไปในพื้นที่ ที่เหมือนเป็นวาล์ว ในเหมือนต้นกำเนิดของของไฟนะครับเพราะว่าไฟเนี่ยลุกไหม้ตลอดเวลาแล้วก็เกิดเหตุระเบิดหลายครั้ง เหตุระเบิดเนี่ยอย่างที่ผมนำเรียนตอนต้นว่าเกิดขึ้นเป็นระยะระยะในช่วงหัวค่ำที่ผ่านมาจนถึงช่วงดึก กู้ภัยก็มีความพยายามที่จะสื่อสารกันให้ออกจากพื้นที่ออกมาให้ไกลที่สุดนะฮะ นี่คือสถานการณ์ล่าสุดตอนนี้ ที่ ยังไม่มีทีท่าว่าจะควบคุมได้นะครับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมีการแถลงข่าวไปล่าสุดเมื่อตอนสองทุ่มที่ผ่านมา ก็นอกจาก รายงานสถานการณ์ ว่า จะควบคุมได้หรือไม่เนี่ยนักข่าวก็ถามเพราะว่านี่คือไฮไลท์สำคัญว่าตกลงแล้วจะสามารถ ควบคุมไฟได้เมื่อไหร่ ตรงนี้เนี่ยทางผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการก็ ยังไม่สามารถที่จะให้คำตอบได้แต่ว่า ก็ให้เป็นทิศทางว่าสามารถที่จะควบคุมสถานการณ์ได้ดีขึ้นแต่คงจะไม่สามารถตอบได้ว่าสถานการณ์จะสงบลง ในเวลาเมื่อเมื่อใดนะฮะต้องติดตามกันอย่างใกล้ชิดต่อไป หลายคนเนี่ย จะเริ่มมีคำถามถึงผลกระทบที่ตามมาเกี่ยวข้องเช่น ตอนนี้เนี่ย ประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนนะครับ แล้วก็มีพื้นที่อาศัยอยู่บริเวณโดยรอบที่จำเป็นต้องอพยพเนี่ยทางหน่วยงานราชการก็เปิดศูนย์อพยพเบื้องต้นเนี่ยแปดจุด รองรับประชาชนได้ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย กว่าคน ก็ยังเหลือพื้นที่อยู่นิดหน่อยแล้วก็มีเปิดสำรองอีกสองจุด เพื่อที่จะเตรียมรองรับประชาชน บางบางท่านเนี่ยอาจจะยังมีการตกหล่นหรือว่าไม่อยากออกมาก็เจ้าที่ก็พยายามที่จะเร่งตรวจสอบตรวจตา ก็สำหรับ จุดอพยพเนี่ยก็มีขึ้นตามภาพนะฮะ โรงเรียนเตรียมปริญญานุสรณ์เนี่ยก็เป็นจุดหนึ่งในจุดอพยพใหญ่ ที่ทางทีมข่าวหลายสำนักก็ใช้พื้นที่ตรงนั้นเนี่ย เป็นเหมือนที่พักเกาะติดสถานการณ์อยู่เหมือนกันเพราะว่าใกล้กับศูนย์บัญชาการเหตุการณ์ซึ่งเป็นตึกของ มูลนิธิร่วมกตัญญูนะครับ ลองดูกลุ่มควันนะครับนี่คือภาพสดๆจาก จังหวัดสมุทรปราการนะครับ โรงงานหมิงตี้เคมีคอลเกิดระเบิดขึ้นในช่วงตีสามที่ผ่านมา นี่ผ่านไปจะเรียกว่าใกล้จะวนครบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงในอีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้าแล้วแต่ว่า อย่างที่เรียนครับสถานการณ์ยังไม่มีทีท่าว่าจะคลี่คลายลงไปเลย หลังเกิดระเบิดนะครับแล้วก็มีความเสียหายต่อประชาชนมีการอพยพประชาชนไม่ใช่เพียงแค่ประชาชนที่อาศัยอยู่ในบ้านพักธรรมดาโรงพยาบาลผู้ป่วยโควิดแล้วก็ผู้ป่วยในโรงพยาบาลอื่นๆก็ต้องอพยพไปด้วยคำถามที่ตามมาทันทีก็คือว่า โรงงานเนี่ยสามารถที่จะเปิด ใกล้กับ สถานที่พักอาศัยหรือว่าชุมชนหรือว่าโรงพยาบาลเนี้ยได้ขนาดนี้เชียวหรือ เรื่องนี้เนี่ยมีการแถลงข่าวเมื่อช่วงบ่ายแล้วนะครับโดยคุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรม ท่านก็แถลงข่าวแล้วก็ให้ข้อมูลว่า โรงงานเนี่ยขออนุญาต จดก่อตั้งเนี่ยตั้งมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง เหมือนตั้งมาตั้งแต่ก่อนที่จะมีที่พักอาศัยโรงงานตั้งก่อนที่พักอาศัยจึงตั้งตามมา เพราะฉะนั้นเนี่ย ปัญหาทางข้อกฎหมายเนี่ย อาจจะไม่สามารถที่จะเอาผิดในส่วนนี้ได้ในเรื่องของการตั้งโรงงานไม่ถูกต้องแต่ว่านี่คือคำถามแล้วก็ปัญหาสำคัญที่เรื้อรังของสังคมไทยครับในเรื่องของผังเมืองในการวางแผนผังเมือง การที่มีโรงงานการที่มีที่พักอาศัยมาทับซ้อนกันทั้งที่มีการวางผังเมืองขีดสีกันไว้ต่างๆอย่างชัดเจนแล้วสุดท้ายผลกระทบที่เกิดขึ้น ที่ไม่มีใครอยากให้เกิดแบบนี้ก็เกิดขึ้นนะครับแล้วก็ สร้างความเสียหายต่อหลายชีวิตเลยทีเดียว นี่คือจุดประเด็นที่หนึ่งนะฮะส่วนเรื่องของความเสียหายเนี่ยตอนนี้เนี่ย ความเสียหายประเมินมูลค่าเนี่ยยังไม่มีตัวเลขที่ชัดเจนเพราะว่าต้องรอ การเข้าไป สำรวจความเสียหายต่างๆ เจ้าที่ตำรวจก็เปิด สถานีตำรวจ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับ ให้ ทุกคนที่ได้รับความเดือดร้อนได้รับผลกระทบเนี่ยเข้าแจ้งความเพื่อที่จะเรียกร้องค่าเสียหายในภายหลัง ทางคปภ.เขาก็มีการให้ข้อมูลนะฮะเขาแจ้งว่าหมิงตี้เคมิคอลเนี่ย ได้ทำกรมธรรม์ประกันภัยไว้สามกรมธรรม์รวมแล้วห้าบริษัท ทุนประกันรวมเนี่ยสี่ร้อยล้านบาท ตัวเลขทุนประกันสี่ร้อยล้านบาทเนี่ยก็ยังไม่แน่ชัดว่าเพียงพอที่จะชดใช้ความเสียหายที่เกิดขึ้นได้หรือไม่นะฮะเพราะว่านอกจากบ้านเรือนประชาชนแล้วเนี่ยยังมีวัดวาอารามแล้วก็หน่วยงานสถานที่ราชการ รวมถึงชีวิต ของหนึ่งอาสาสมัครกู้ภัยที่ประเมินค่าไม่ได้ที่จะต้องสูญเสียไปจากเหตุการณ์นี้นะครับ นี่คือความเคลื่อนไหวณเวลานี้ ส่วนถามว่าสาเหตุของเหตุการณ์นี้เนี่ย เกิดขึ้นได้อย่างไร สาเหตุของเหตุการณ์นี้ยังไม่มีคำตอบที่ชัดเจนครับคุณผู้ชมเพราะว่าการที่จะหาคำตอบได้จะต้องรอให้สถานการณ์เนี่ยคลี่คลายลงไปก่อนคือสามารถที่จะ ควบคุมสถานการณ์ได้แบบเบ็ดเสร็จแล้วก็ให้หน่วยพิสูจน์หลักฐานเนี่ยเข้าไปตรวจสอบพื้นที่อย่างชัดเจนเพื่อหาสาเหตุนะครับ เบื้องต้นเนี่ยก็มีผู้จัดการโรงงานเนี่ยมาให้ข้อมูลแล้วก็ให้ข้อมูลเท่าที่เปิดเผยมาเนี่ย ก็พบว่ามีสารเคมีอันตรายเนี่ย เหลืออยู่จำนวนมากทีเดียวซึ่งสารพวกนี้เป็นสารไวไฟติดไฟทำให้เกิดการระเบิดแล้วก็มีสารพิษอย่างที่นำเรียนนะฮะ นี่คือสถานการณ์ที่ น่าเป็นห่วงแล้วก็ยังต้องเกาะติดต่อไป ทีมงานเนี่ย ก็มาเกาะติดตั้งแต่ช่วงบ่ายครับ รอฟังข้อมูลการแถลงข่าวจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง แล้วก็ได้ข้อมูลได้รายงานสถานการณ์ไลฟ์สดไปเป็นระยะระยะนะฮะ แล้วก็ข้อมูลที่เป็นรายละเอียดต่างๆเนี่ยก็มีการสรุปไว้ใน The Standard นะครับเป็นไล่เรียงไทม์ไลน์ของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตั้งแต่ตีสาม ของเมื่อวานนี้จนถึงตอนนี้ ไล่เรียงมาเป็นระยะระยะข้อมูลมีทั้งข้อมูลที่ประชาชนในพื้นที่เนี่ยควรจะรู้นะครับอย่างเช่นจุดตั้งศูนย์อพยพการรับแจ้งความนะฮะแล้วก็เบอร์สายด่วน ที่จะต้องติดต่อเพื่อที่จะ ขอความช่วยเหลือ ส่วนข้อมูลที่ประชาชนทั่วๆไปในฐานะผู้ติดตามข่าวสารเนี่ย ก็มีรายละเอียดที่ค่อนข้างที่จะครบถ้วนเท่าที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะสามารถนำเสนอให้เราได้นะครับ ไม่แน่ใจว่าคุณดูทางบ้านเนี่ยมีคำถาม อะไรนะฮะสามารถที่จะ ถามมาได้นะครับก็ ผมสาผมก็เกาะติดข้อมูลนะครับแล้วก็ นำเรียนนะครับเท่าที่จะสามารถนำเรียนได้นะครับ ก็ย้ำอีกครั้งนะฮะว่าสถานการณ์ ตอนนี้เนี่ยยังไม่มีทีท่าว่าจะคลี่คลายความวิกฤตนะครับ เราปักหลักเกาะติดสถานการณ์โดย ฟังจากวิทยุสื่อสารของเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องในพื้นที่เนี่ย ก็พบว่ามีการรายงานว่าเกิดเหตุระเบิดขึ้นหลายครั้งเป็นระยะระยะแล้วก็สั่งให้เจ้าหน้าที่เนี่ยถอยกำลังออกมาจากพื้นที่เพื่อความปลอดภัย ตอนนี้เรารู้อะไรกับมันมากขึ้นนะครับเรารู้ว่านี่คือสารเคมีอันตรายสองสาร ที่พร้อมที่จะระเบิดอยู่ตลอดเวลา เรารู้ว่าวันนี้มีสารพิษนะครับที่ถ้าฝนตกมาแล้วก็จะเกิดผลกระทบในทางที่ไม่ค่อยดีนัก ต่อประชาชนในวงกว้างในการใช้น้ำฝนอุปโภคบริโภคเพราะฉะนั้นเนี่ย ข้อมูลตอนนี้เนี่ยสามารถที่จะ ทำให้เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเนี่ยทำงานได้อย่าง ปลอดภัยขึ้นในระดับหนึ่งหลังจากที่ มีการเสียชีวิตไปแล้วนะครับของอาสาสมัครกู้ภัยอายุเพียงสิบเก้าปีเท่านั้นนะครับตอนนั้นเหมือนเรายังไม่มีข้อมูลอะไรชัดเจนมากนัก เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องก็ใช้ความกล้าหาญและก็ความเสียสละในการเข้าไปในพื้นที่เพื่อที่จะควบคุมเหตุการณ์ให้รวดเร็วที่สุดแต่สุดท้ายก็เกิดเรื่องน่าเศร้าขึ้นนะครับก็ The Standard ขอแสดงความเสียใจ ต่อผู้เสียสละไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ก็ อยากให้ดูไม่แน่ใจว่าภาพเนี่ยจะเห็น ควันขนาดไหนนะครับแต่ว่าจุดที่ผม ยืนอยู่เนี่ยมองด้วยตาเปล่าเนี่ยค่อนข้างที่จะเห็นควันชัดแล้วก็ อย่างที่นำเรียนครับทิศทางลม เป็นอุปสรรคสำคัญอย่างมากต่อการควบคุมสถานการณ์ เพราะว่าไม่สามารถที่จะคาดเดาได้เลยครับว่าลมจะพัดไปทางไหนบ้าง ตอนเวลาประมาณสองทุ่มเศษๆเนี่ยนะฮะมีรายงานจากทีมงานอาสาสมัคร ที่เข้าไปร่วม แก้ไขสถานการณ์เนี่ย ก็มีการถ่ายภาพโดรนทางอากาศนะครับ มีการถ่ายภาพโดรนซึ่งจะแสดงให้เห็นถึง เปลวไฟนะครับแล้วก็แหล่งความร้อนที่ยังปะทุขึ้นอย่างชัดเจนเลยนะครับ นี่คือช่วงเวลาหัวค่ำนะฮะ เป็นช่วงประมาณสองทุ่มสามสิบสี่นาที ครับผม ภาพนี้เนี่ยสอดคล้องกับรายงานที่เราทีมงานได้ยินผ่านวิทยุสื่อสารนะครับว่า เกิดเหตุระเบิดขึ้นนะครับ แล้วก็ให้เจ้าหน้าที่ทั้งหมดเนี่ยถอนตัวออกมา ก็เป็น เหมือน ประจักษ์ประจักษ์หลักฐานนะครับในการยืนยันข้อมูล สองส่วนนะครับ แม้ว่า ข้อมูลนี้จะไม่ได้ออกมาจากหน่วยงานรัฐบาลส่วนกลางที่เกี่ยวข้องหรือว่าผอ.ศูนย์ควบคุมสถานการณ์ก็คือท่านผู้ว่าราชการจังหวัดแต่ว่า นี่คือข้อมูลที่สื่อมวลชนพยายามที่จะ สืบหามานะครับจากการทำงานของคนหน้างานว่า สถานการณ์จริงๆตอนนี้เนี่ยข้างในเนี่ยยังวิกฤตอยู่ ยังไม่สามารถที่จะ แก้ไขสถานการณ์ได้นะครับสิ่งที่แก้ไขไปแล้วก็คือการอพยพประชาชนออกมานอกพื้นที่ ในรัศมีห้ากิโลเมตรไปยังศูนย์อพยพต่างๆที่เปิดไว้แปดจุด รวมแล้วประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย กว่าคนนะครับ แล้วก็ผมขับรถมาลงพื้นที่เนี่ยก็มีประชาชนหลายภาคส่วนบริจาคสิ่งของ แล้วก็ซื้อของตามห้างที่ยังเปิดอยู่นะฮะมาบริจาคคุณผู้ชมที่มี จิตศรัทธานะครับอยากจะบริจาคก็ ทางผู้ว่าราชการจังหวัดท่านก็บอกว่าสามารถที่จะบริจาคได้ผ่าน ศูนย์ที่เขาตั้งเป็นจุดอพยพได้เลย ก็สามารถมีขึ้นในข้อมูลได้ ศูนย์ต่างๆเนี่ยมีชื่ออยู่ชัดเจนสามารถที่จะไปได้เลย ก็เอาของไปบริจาคกับคนที่เขาอพยพได้ผมเดินทางมาจากจุดโรงเรียนหนึ่งที่เขาเป็นที่ตั้งอพยพเนี่ยก็มี ผู้อพยพอยู่ประมาณ สามร้อยคน ก็ เป็นโรงเรียนนะฮะก็ปิดห้องนอนอ่ะปิดห้องเรียนใช้เป็นห้องนอนแทนแล้วก็ มีของกินมีข้าวปลาอาหารนะฮะดูแลแต่ว่า แน่นอนแล้วครับว่า ทุกคนก็เป็นห่วงบ้านนะครับทิ้งบ้านมา แล้วก็บ้านเนี่ยหลายหลายบ้านก็ได้รับความเสียหายประตูกระจกอะไรก็พังหมดก็กังวลเรื่องของทรัพย์สินทางตำรวจก็แถลงข่าวยืนยันนะครับว่าส่งเจ้าที่ตำรวจสายตรวจเนี่ยตรวจตาในพื้นที่โดยรอบตลอดเวลา แล้วก็มีการตั้งจุดสกัด ห้ามเข้าพื้นที่ในระยะสิบกิโลเมตร เพื่อที่จะ ไม่ให้ใครเข้าไปเลยหลักการของตำรวจที่แถลงข่าวก็คือจะไม่ให้ใครเข้าไปเลยเพราะว่าไม่สามารถที่จะคัดกรองได้ว่าคนนั้นเป็นเจ้าของบ้านหรือว่าเป็นมิจฉาชีพเพราะฉะนั้นหลักการเบื้องต้นจะไม่ให้ใครเข้าพื้นที่ในพื้นที่ที่ประชาชนเนี่ยอพยพออกมานะครับ อันนี้ก็เป็นข้อมูลที่ทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยพยายามที่จะช่วยเหลือแล้วก็บรรเทาความเดือดร้อนที่เกิดขึ้น ความเสียหายอย่างที่บอกนะฮะยังไม่สามารถที่จะประเมินได้อย่างชัดเจนมีข่าวออกมานะครับว่าเฉพาะความเสียหายที่เกิดขึ้น จากตัวโรงงานที่ถูกเผาไหม้เนี่ย ก็มีมูลค่าประมาณเจ็ดร้อยล้านบาทเข้าไปแล้วแต่ว่าข้อมูลนี้ยังไม่ยืนยันนะฮะ แต่ว่าข้อมูลกรมธรรม์ ที่บริษัทหมิงตี้เคมีคอลทำไว้เนี่ยมีประกันทุนประกันรวมเนี่ยสี่ร้อยล้านบาทเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่แน่ใจว่า ทุนประกันนี้จะครอบคลุมเพียงพอความเสียหายที่เกิดขึ้นหรือไม่ผู้เสียหาย ที่ได้รับผลกระทบทั้งหมดจะสามารถ เรียกร้องค่าเสียหายจาก เจ้าของบริษัทตัวจริงได้หรือไม่เพราะอย่าลืมว่า คนที่มาให้การกับตำรวจเนี่ยเป็นเพียงแค่ผู้จัดการโรงงานเท่านั้นนะครับเรายังไม่เห็น เจ้าของบริษัทตัวจริงๆเนี่ยออกมาเคลื่อนไหวและรับผิดชอบหรือว่าชี้แจงต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น คุณผู้ชมจะเห็นว่าอยากให้ดูควันนะฮะแต่ว่าไม่แน่ใจว่าตัว กล้องไลฟ์ทางโทรศัพท์จะเห็นหรือเปล่าเพราะว่า ตอนนี้จากตอนต้นของไลฟ์ของเรานะครับควันจะเป็นสีดำแล้วก็ใหญ่มากแต่ว่าตอนนี้ ควันเนี่ยเริ่มเป็นสีเทาแล้วนะฮะ แล้วก็ รู้สึกว่าจะเริ่มบางลง เรายังไม่มีข้อมูลนะครับว่าควันที่เปลี่ยนแปลงไปแบบนี้เนี่ย แปลว่าอะไรที่ชัดเจนแต่ว่าก็ ส่วนตัวก็ขอภาวนาแล้วกันนะฮะให้สถานการณ์เนี่ยมันคลี่คลายได้มีข้อมูลจาก ผู้ที่เขาเชี่ยวชาญด้านเคมีนะฮะก็โพสต์ Facebook นะครับเป็นข้อมูลความเห็นส่วนตัว พูดถึงสารเคมีสองตัวนี้ ก็คือ ไซลีนกับ เพนเทนว่า เป็นอันตรายขนาดไหนแล้วก็ไม่สามารถที่จะดับได้โดยง่าย อาจจะต้องใช้เวลาเป็นสัปดาห์นะครับอาจจะถึงจะควบสามารถที่จะ ปล่อยให้มันไหม้ไปเองแล้วก็ดับไปแต่ว่ายืนยันว่าข้อมูลที่นำเรียนเนี่ยเป็น ข้อมูลจาก ผู้ที่ศึกษาด้านเคมีแล้วก็ใช้พื้นที่โซเชียลมีเดียส่วนตัวในการแสดงความคิดเห็นแชร์ความรู้ของตัวเองที่ ที่ที่มีมาให้เกิดประโยชน์ต่อสาธารณะนะฮะ เพราะฉะนั้นข้อมูลเหล่านี้เนี่ยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจากรัฐบาล จากจังหวัดเนี่ยจะต้องเปิดเผยต่อประชาชนนะครับว่าตกลงแล้ว สารเคมีเหล่านี้เนี่ย จะสามารถดับได้ด้วยวิธีใดจะใช้วิธีการควบคุมไว้แล้วปล่อยให้สารเคมีทั้งหมดเผาไหม้ตัวเองจนหมด จนถึงสถานการณ์จะสงบหรือไม่หรือว่ามันสามารถดับได้ด้วยวิธีการ หนึ่ง สอง สาม สี่ อันนี้เป็นสิ่งที่ผมเชื่อว่าประชาชนทุกคนคาดหวังนะครับคาดหวังข้อเท็จจริงข้อมูลจริงๆในการแก้ไขสถานการณ์ว่า วิธีการตกลงมันคืออะไรกันแน่จะปล่อยให้มัน วิธีการที่ถูกต้องคือปล่อยให้มันดับเอง แล้วก็ควบคุมไม่ให้มันลุกลามออกไป ก็เชื่อว่าไม่มีใครว่านะครับเพราะว่าก็เป็นข้อมูลทางวิทยาศาสตร์และเป็นวิธีการที่ ที่ถ้ามันถูกต้องจริงๆคงไม่มีใครว่าอะไรแต่ว่าสิ่งที่หลายคนอาจจะตั้งข้อสังเกตก็คือว่าเราอาจจะยังไม่รู้ข้อมูลข้อเท็จจริงมากนักนะครับจากการแถลงข่าวสองครั้งจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตั้งแต่ตีสามของเมื่อวานนี้ แล้วก็ นี่ก็เวลาน่าจะล่วงเลยมาสักพักแล้วนะครับ กลุ่มควันก็ เริ่มบางลงนะฮะ ก็เริ่ม ภาวนาให้สถานการณ์มันสงบโดยเร็วไม่ต้องรอเป็นอาทิตย์อย่างที่ บางท่านเขาคาดการณ์นะครับ เพราะว่าประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนเนี่ยคงไม่อยากที่จะอยู่ในสถานที่อพยพเป็นเวลานาน ช่วงประมาณห้าทุ่มที่ผ่านมานะครับคุณผู้ชมตอนนี้ห้าทุ่มสามสิบสี่เมื่อประมาณครึ่งชั่วโมงที่แล้วเนี่ยก็มี ข่าวจากท่านผู้ว่านะครับท่านวันชัยคงเกษมเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการ ก็ยังติดตามสถานการณ์อยู่นะครับแล้วก็ ให้ข่าวนะครับว่าสถานการณ์การควบคุมเนี่ยเป็นที่น่าพอใจนะครับแล้วก็กำลังส่งนักผจญเพลิงเข้าไปปิดวาล์วในบ่อสารเคมี ซึ่งผู้เชี่ยวชาญคาดการณ์ว่าจะใช้เวลาประมาณสองชั่วโมง ซึ่งต้องดับไฟโดยรอบทั้งหมดก่อนสองชั่วโมงที่ว่านี้คือใช้เวลาดับไฟทั้งหมดเนี่ยสองชั่วโมงเพื่อที่จะเข้าไปปิดวาล์วได้นะครับแล้วก็ อาจจะควบคุมสถานการณ์ได้ดีขึ้นนี่ก็ถือเป็นข่าวดีนะครับจากข้อมูลอย่างเป็นทางการจาก ผู้ว่าราชการจังหวัดในฐานะผู้บัญชาการเหตุการณ์นะครับตามกฎหมาย ก็จากที่เรายืนอยู่ตรงนี้เนี่ยตอนนี้ห้าทุ่มสามสิบห้านาทีแล้ว ควันที่เรามาตอนแรกที่เห็นพุ่งดำมากแล้วก็ใหญ่มากเนี่ยเริ่มเบาลงนะฮะ พอวันนาให้ข้อมูลสองชุดนี้สอดคล้องกันคืออย่างที่ท่านผู้ว่าบอกว่า สถานการณ์เป็นที่น่าพอใจ ขอควบคุมไฟให้เบาลงและจะปิดวาล์วได้ รวมกับข้อมูลที่เราเห็นต่อหน้าก็คือว่าควันเริ่มลดลงแล้ว นะครับแต่เชื่อว่าสถานการณ์ยังเป็นอยู่อย่างนี้ต่อไปนะฮะแล้วก็ The Standard จะเกาะติด สถานการณ์ต่อไปนะคะในวันพรุ่งนี้นะครับ ก็เกาะติดตามกับติดตามไปกับเราได้ตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไปตั้งแต่เช้าน่าจะมีความเคลื่อนไหวนะฮะจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งจากรัฐบาลส่วนกลางเมื่อสักครู่ท่านนายกรัฐมนตรีก็เพิ่งโพสต์ Facebook เป็นห่วง ในสถานการณ์ที่เกิดขึ้น ทางผู้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องในจังหวัดก็น่าจะมี ความคืบหน้ามาแจ้งต่อสาธารณชนให้ทราบเพราะว่านี่ถือว่าเป็น เรื่องใหญ่เป็นปรากฏการณ์สำคัญมีผลกระทบในหลายมิติทั้งในเชิงวินาศภัยทั้งในเชิงผลกระทบต่อสุขภาพของประชาชนรวมถึงปัญหาในระยะยาวเช่นปัญหาผังเมือง โครงสร้างต่างๆของประเทศนะฮะ อันนี้อาจจะเป็นระเบิดลูกใหญ่ที่สะท้อนปัญหาหลายๆอย่างในสังคมไทยนี้ให้คนในสังคมได้เห็นอีกครั้งหนึ่งนะครับและหวังว่าปัญหาต่างๆจะได้รับการแก้ไขแต่ว่าเบื้องต้นขอให้สถานการณ์ปัญหาเฉพาะหน้านี้คลี่คลายโดยเร็วก่อนนะครับ สามารถติดตามเกาะติดกับเราได้นะครับพรุ่งนี้อีกครั้งหนึ่งนะฮะวันนี้ก็ขอบคุณที่อยู่กับเราจนถึงดึกนะครับจะเที่ยงคืนแล้วขอบคุณที่ติดตามรับชมแล้วก็อยู่กับเรานะครับ ขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ
ความดันใต้ดินที่ควันมันไม่ได้ลอยสูงแล้วมันลอยสม่ำ